Three, two, one.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW ครับตอนนี้เราอยู่ใน Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับ ผมก็ห่างหายไปนานเลยนะครับ ก็มีธุระนิดหน่อยที่จะต้องไปต่างจังหวัด ซึ่งตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ ผมก็มาสำรวจอะไรไม่รู้มันเป็นรูปกากบาทในแมปนะครับ ก็ลองขึ้นไปดูก่อนนะ ศพเหรอ
Easy.
โอ้ พระเจ้าช่วย มีชายหญิง กอดกัน น่าจะแบบแข็งตายไม่สามารถ ไปที่อื่นได้ ตั้งแคมป์แล้วทนกับความหนาวและหิมะไม่ไหวอะนะ แต่ว่ามีจดหมายอยู่ตรง มือเขา อันนี้มีอะไร ไม่มี <coughs> ก็เพิ่งได้กลับมานะครับ ก็อาจจะพูดเสียงเบาหน่อยนะ ก็ไม่ได้พูดใหม่นาน <laughs> เก็บปุ๊บ auto save ปั๊บ ก็อ่านจดหมายหน่อยนะ น่าจะเขียนถึงคนที่มาเจอ อ้าว ไม่ใช่จดหมายว่าแผนที่ พลิกหน้าก็ไม่มีอะไร มันคืออะไรวะ เป็นเส้นโยงโยง4เส้น5เส้น ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน กดไอได้ ก็เปิดอันเดิมมาดู โอ้ ฉันต้องหาเบาะแสอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่ค่อยหาแล้วกัน ซึ่งผมก็ ทำถ่ายคลิปไว้หนึ่งคลิป ผมก็ไปเจอ ก็คือถ่ายคลิป จะไปช่วยคนคุกคือคนดำที่ติดอยู่ในคุก ซึ่งพวกตำรวจจะพาไปแขวนคอ ผมก็เลยไปช่วยมันนะ มันก็ให้เบาะแสมา คือบอกว่า
Okay.
ถ้าเราไปทางเหนือของรถเราจะเจอ เงินเยอะมากนะครับ นั่นแหละแต่ผมก็จะพาไปดู ก่อนอื่นผมจะให้ท่านผู้ชมดูคลิปนั้นก่อนนะครับ
Hey, you there. Get us out of here.
ก็มี
What the key?
ตำรวจ
You a setting up front?
จับโจรได้นะ ผมก็เลยคิดอยากจะช่วยมัน
Hey, do we look like bad people?
Hey, shut up, man.
ถามคำถามเกิดอะไรขึ้น ครับ
Fair warning. Move it or suffer at the hand of the law.
ขอเตือน ว่าอย่ามาอยู่ใกล้ โอเคไม่ไว้ใจกูด้วย ยิงทิ้ง ตาย <laughs> ฮ่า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 
That'll do it.
Now, quick, shoot the lock or pick it open.
หวังว่ามันจะให้เบาะแสอะไรเราสักอย่างนะครับ เป็นไงบ้างพวก คนดำทั้งนั้น
Thank you for that, friend.
อ๋อเป็นคนดีเนี่ยว่ะ
I don't have no money, clearly, but maybe I know something of interest.
ไม่มีเงินจะให้ แต่ฉันรู้ บางอย่างที่น่าสนใจนะ
Overheard a fella up in jail talking about some big money farmhouse up in Arthur Rhodes. Heard he got some money.
มีเงินเยอะมากอยู่ที่
Heard some other stuff too.
บ้านหลังหนึ่งที่โรด
Not too savory.
Huh. Get on quick. Two are easier to spot than one.
กด F1 ดูสิ บ้านแบบนี้เหรอวะ ฟาร์มหมู ไอเทมที่ต้องเอามาส่งแจ็ค น่าจะอันนี้ฟาร์มหมูที่โรด ไม่ค่อยคุ้นเลยวะจะมีรถ เกวียน ตรงนี้ไม่ใช่ดิ รถลากรถเกวียนนั่นแหละมีรั้วตรงนี้จำไว้ถ้าไปเจอก็ค่อยจะปล้นแล้วกัน โอเคมันก็ขโมยม้าไปแล้วเดี๋ยวเราก็รีบ หนีไปจากตรงนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวถูกจับผิด location ผมว่าผมเจอแล้วน่าจะหลังนี้ มันบอกทางเหนือของโรดนี่ไงนี่คือโรด ทางเหนือก็อยู่ตรงนี้แหละมีคนหนึ่งถามผมว่าเป็น คนชื่อนนทวัฒน์นะครับว่า เล่นจอใหญ่ไม่ได้เกิดจากอะไรครับ ผมก็ถามสเปคไปแล้วนะครับก็พี่เขาก็ยังไม่ตอบเลยนะครับ <coughs> แต่ผมคิดว่าผมรู้สาเหตุนะครับ ถ้าการ์ดจอคุณโอเคมันเล่นได้แต่ไม่สามารถปรับ full screen ได้คือโหมดเต็มจอแต่คุณจะสามารถปรับ Windows Wonderless ได้นะครับ นี่ Windows Wonderless ถ้าใครอยากปรับ Full Screen ให้อัพแรมเป็น 16 นะครับ เป็นแรม 16 กิกนะครับ ซึ่ง ผมก็อัพมาแล้วแต่ผมชอบใช้แบบนี้เพราะว่าเวลาที่เราอัดหน้าจอเราก็ต้อง เปิด Windows เปิดกลับไปแท็บอื่นบ้างมันก็จะกลายเป็นโหมดนี้แทนนะครับ โอเคเราก็มาถึงแล้วนะครับ ไม่รู้ท่านผู้ชมฟังรู้เรื่องไหม <laughs> ไม่รู้ผมพูดรู้เรื่องไหมนะก็น่าจะรู้เรื่องแหละ ปืนที่ปล้นคุณยายมานะครับ เอ้ยไม่ใช่ ใช่หรือเปล่าวะ เออมันกำลังหัวเราะปาร์ตี้กันใหญ่เลย
Three glasses down, this one could be pissing in a horse's ass and he wouldn't know no better. <laughs> No, he wouldn't. No, sir.
ศัตรูมันไม่ได้บอกว่าคือใคร อ๋อพวกเอาลอนี่หว่านอกกฎหมาย
Just messing with me now.
เราจะเซอร์ไพรส์เขายังไงดี เฮ้ยเรามี อันนี้ด้วยวะ โยนแม่ง surprise motherfucker เออเหือ ตายหมดไหม อ้าวตายหมดวะ ไม่ได้ยิงสักนัดอุตส่าห์เตรียมปืนอย่างดี โคตรกาก ขน เงินอยู่ไหนวะ เฮ้ยมีปืนให้เราเก็บด้วย ปืนดีหรือปืนกากวะ ไดนาไมต์ลูกเดียวอะ ไม่เหลือซากนะครับ เนื้อเค็ม เหมือนไอ้นั่นเลยของคนอีสาน เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> อันขาวๆหมูยอแล้ววะหมูยอที่มันห่อด้วยใบตอง เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อนี่มันแบกคนของหมดแล้ว นี่อยากดูปืนอะไรวะ ไงมันอยู่ในกล่อง กดผิดแต่ปรับเป็นโหมด first person ขึ้นสนิมเชียว ท่าทางจะแรงถ้าเราขัดปืนมันนะ มีที่ขัดไหมเฮ้ยมีที่ขัดวะเราก็ทำความสะอาดเลยลูกโม่ เธอก็ขัดไปนะ เฮ้ยมือเราเปื้อนอะไรข้าเมาระเบิดแล้ววะ เล็งปืนเดี๋ยวค่อยมาเล็งทีหลัง เราหาเงินก่อน เอ้ยไม่เอาไม่ใช่กดผิด มีเงินตรงนี้14 ดอลลาร์ เอาเป็นค่ารถไฟหรือไงวะ ที่มันบอกเงินเยอะๆอยู่ไหนวะ เฮ้ยมีการ์ดด้วยมี ของสะสม เฮ้ยเงินอยู่ไหน มันบอกเงินเยอะไม่ใช่เหรอวะ มันต้องมีอีกมันต้องมีอีก จะหมอบทำไมเฮ้ยปืนบั๊กหรือไงเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ย โอ้โห ค้นตู้ก่อนดิ เหล้าจิน กัว ม่ารำคืออะไรไม่รู้ เฮ้ยเงิน อยู่ไหนวะ เฮ้ยเก็บเหล้าได้ เก็บเหล้ามึงจะแบกคนทำบ้าอะไร ไปไกล พวกตัวเหม็นทั้งหลายเนี่ย เออมึงจะแบกแล้วมึงแบกแล้วเฮ้ย เงินกู กูอยากได้เงิน กูโดนหลอกหรือไงวะเนี่ย ช่างหัวมันเถอะแล้วเราไปบ้านใกล้ๆดีกว่าเผื่อเราจะเจออะไร บ้านหลังต่อไป ตรงนี้ มาเลยเจ้าม้า ม้าเทวดา
Yep.
เอ้ยสูงปะเนี่ยสูงปะเนี่ย อยากรู้จังในนี้มีอะไร ขับชนอะไรตายอีกเหรอ
Whoa, back.
มีโบสถ์อะไรไม่รู้ เข้าไม่ได้ จะล็อกทำไม ทำไมชอบล็อกกันวะ เฮ้ยมันตรวจสอบสถานที่ได้เนี่ยวะ หาเธอจดดิ อ้าวมันไม่จดวะ อ๋อมี ต้องหันมาฝั่งนี้ถึงจดได้มีหลุมศพใครตายวะเนี่ย
Thanks for the
นี่คือเมืองโลกร้างที่ฉันได้เจอ ใครพูดอะไรวะ ทักทายหน่อยดินึกว่าใคร
Hey there, mister.
เฮ้ยเด
Hey, mister. You do.
พูดเพราะอย่างนี้ปล่อยไป มันที่นี่จะเป็นสุสานและนั่นก็คือโบสถ์สินะ โบสถ์เข้าได้เปล่า เข้าได้ก็แปลก เราจะใช้วิชา มุมกล้องจำไม่ได้เราเอาวิชามุมกล้องไว้ไหนวะ ไฟล์โหมดไม่ใช่ เราจะ เข้าไปดูข้างในว่ามันมีอะไรซ่อน อาจจะไม่ใช่ในโหมดนี้ No clip ฟรีแคปนี่ไง ไหนเข้าไปดูหน่อยดิ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย ล็อกสตาร์ทำแค่กำแพงข้างนอกไว้ ข้างในไม่มีอะไร มีแต่ไอ้นี่ ในบ้านนะ มองไม่เห็นเว้ย <laughs> ไม่มีอะไร ทำมาทำไม เอาไงดีท่านผู้ชม ผมควรทำอะไรดี สำรวจแถวนี้ เราสำรวจไปอีก
All right, boy. Yeah.
จะมีที่หนึ่งตรงนั้น สวัสดีครับ
Hey there!
สวัสดีครับ
You looking for something?
ตามหาอะไรหรือ
Calm down.
มาหรือเปล่าใจเย็นๆนะ เอ้าไอ้นี่ มีปัญหาอะไรลูกพี่ฮะ ทักทายไม่ได้เหรอ มองหน้ามองหน้าเดี๋ยว มึงเจอ
Give me some space here.
เฮ้ย มึงให้กูอยู่คนเดียวหน่อยได้ไหม ข้อหาพูดไม่ดี
Damn.
ตายซะ พูดไม่ดีก็ตายไปซะไอ้เหี้ยนี่ น่ากุมท้องกุมท้อง มา ได้แหวนไปขายได้นี่ มึงมีประโยชน์ ก็ทีนี้เนี่ยแหละ ก็ได้ยินเสียงหมาอยู่ไกลๆนะครับ นี่คือโบสถ์อีกแล้วหรือไงเนี่ย คนลิ้นชักได้ ไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับ เฮ้ย มีของวะ ขวดอะไร โสมอายุวัฒนะ เอาไปทำอะไรเข้าแตกอีกแล้วเนี่ย <laughs> หมดแล้วมั้ง โอ้ย มันมีแค่บ้านหลังนี้เหรอวะ โอ้โห ถ้าเราจดไว้มันก็จะขึ้นนะครับ เป็นสุสาน เอาเป็นว่าเป็นการต้อนรับการกลับมาของผมก็แล้วกันนะครับที่ห่างหายไปนาน เฮ้ยเฮ้ยเสือเสือ ยิงเสือก็ไม่เลวนะ ยิงแม่ง มึงจะเอาเหรอฮะ มา ได้เสือกลับบ้าน ถลกหนังเอาไปขาย ตัวโคตรใหญ่ มาใส่หลังม้า บรรทุก แล้วตัวมันทำอะไรกับมันได้บ้างวะ ก็ไปขายได้ไง ไป เอาไปขายตัด
Pretty good.
มันเฟรมจะ drop เลย
What is your problem?
ขอโทษครับขอโทษครับ
Morning to you.
มาเอาไปขายก่อน
I'll take a look at that here.
ขาย
So, what do you have? All right, let's have a look.
เขี้ยวจระเข้ยังไม่ขายขายไปเลย นี่เสือ ค้างคาวเอาทิ้งไป เนื้อสัตว์ปีกเอาขายทิ้ง ขายหมดแล้ว
Been a pleasure doing business with you.
อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น
It's only temporary.
Look out!
This'll all be sorted out soon, I promise.
เกิดเรื่องอะไรขึ้นครับคุณบาร์เทนเด อร์
The whole saloon's overrun with rats. I'm losing business left and right.
ร้านเหล้าเต็ม ไปด้วยหนู
I need to get someone to get rid of them for me. I'll pay very well. I just need it done.
ฉันอยากให้นาย จัดการหนูให้ฉันหน่อยและฉันจะจ่ายให้อย่างงาม ตกลง
All right, calm down. Let me see what I can do.
Oh, thank God. Just be sure not to bang around the place too much. I'll wait out here.
แค่ขาหนูต้องใช้ปืนเพราะมันวิ่งเร็วนะครับ แล้วก็เดดอาย ต้องฆ่าให้หมด ยิงทิ้ง ยิง เย็ดฆ่ามันเลย หมดยังว่าหมดหรือยัง ได้ยินเสียงอยู่นะแต่ไม่เห็นตัวว่ะ เฮ้ยเจอละกูเจอละ เฮ้ยนี่ไง ยังไม่หมดอีกเฮ้ยตัวเบอร์เริ่ม เอาเข้าไม่ได้แล้ววะ ไหนใครจะเอา ไม่มีว่ะตรงนี้ไม่มี ยังไม่หมดยังไม่หมด เฮ้ยอันนี้ตัวเล็กมากเรียบร้อย มาจัดการให้แล้วคุณบาร์เทนเดอร์ ไปเอาเงินกันเถอะทำไมกระตุกวะ เปิดหลายแท็บหรือไงวะเนี่ย
Thanks, mister. Take this.
ขอบคุณมากครับ
You earned every cent.
นี่ รางวัลของคุณเอง เอาไปซะ
I killed worse.
เฮ้ย12 ดอลลาร์ก็ไม่แย่นะครับ โอเคไว้มาต่อกัน part หน้าสำหรับ part นี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Okay, boy.
โอเค ฉันคงจะต้องทำความสะอาดที่นี่แล้วไอ้บาร์เทนเดอร์ก็พูดนะ น่ารังเกียจชะมัด พระเจ้า เรื่องของลุงเถอะ ผมไปละ